สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆครับเข้าสู่ช่องเงาะป่าพาเพลินครับ มีพาทุกท่านนะครับมา ชมบรรยากาศฝนตกครับฝนตกอิทธิพลจาก พายุ ไต้ฝุ่นลากาซาครับอากาศ อิทธิพลของพายุ ไต้ฝุ่นบัวลอยนะครับ ตอนนี้ จะขึ้นฝั่งเวียดนามครับนะครับก็มีอิทธิพลต่อ ประเทศไทยเฮาครับเฮ็ดให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นครับนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแรงนะครับมาแรงเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาครับบรรยากาศฝนตกครับนะครับ นี่ก็ได้รับอิทธิพลจาก พายุสองลูกครับ ลูกแรกก็คือลากาซานะครับลากาซาก็สลายตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดึงให้ร่องมรสุมของที่พัดผ่านประเทศไทยเรา มีกำลังแรงขึ้นครับนะครับ ตอนนี้ก็ ฝน ตกนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นบัวลอยครับบัวลอย นะครับ อิทธิพลครับฝนมาแรงนะครับ มาแรงเลยนะครับ ตัวนี้ก็อิทธิพลของสองพายุครับจากลากาซากับ อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นบัวลอยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วนะครับ ก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาครับนะครับ ตรงนี้ก็ เข้าสู่ช่วงปลายฤดูกาล นะครับการทำนาครับ แต่ว่าฝนนั้น ยังมาแรงครับฝนดีครับปีนี้นะครับ ก็ดีใจกับเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ ชาวไร่ชาวนาเรานะครับ ที่มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้นะครับ คุณเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ บรรยากาศฝนครับตอนนี้นะครับ แรงทีเดียวนะครับ แรงทีเดียวนะครับ ได้รับอิทธิพลจาก2พายุครับที่มีผลต่อ สภาวะอากาศประเทศไทยเราทำให้ร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยเรานะครับ มีกำลังแรงขึ้นครับ เมื่อ ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ก็จะมีผลต่อ ปริมาณฝนนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ครับปลายสัปดาห์ก็ มีข่าวดีมาอีกครับ นั่นก็คือความกดอากาศสูงนะครับ หรือมวลอากาศเย็นนะครับ จากประเทศจีนเราก็จะแผ่เข้ามาครับ เมื่อแผ่เข้ามาจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะทำให้ ฝนก็จะลดปริมาณลงนะครับ แต่ว่าก็จะทันกับ พายุไต้ฝุ่นบัวลอยที่จะเข้ามานะครับ ว่า อาจจะทำให้ ความรุนแรงของเขาลดลงได้นะครับ ลดลงได้ ในบางพื้นที่นะครับ แต่ก็ยัง เตือนน้ำนะครับ มวลน้ำหลากหลายมวลน้ำครับ ที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี้ก็ บรรยากาศของพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญ นะครับ ก็ น้ำท่าสมบูรณ์นะครับฝนก็ ครึ้มมาแต่เช้าครับ ก็ตกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตกแล้วก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงก็ มีฝนมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ แต่เมฆก็หนามากนะครับ เมฆก็หนามากนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ในช่องเราก็จะมีการรายงานสภาวะอากาศ นะครับ แจ้งเตือนไปยังพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะครับในการเดินทางนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปอาหารบ้างนะครับและวิถีชีวิตนะครับหลากหลาย นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านกฎเกณฑ์นะครับ ก็ ยังเก็บเวลาอยู่นะครับ เก็บเวลาอยู่ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับถือว่าบรรยากาศเราก็ วันนี้ฝนตกครับ <laughs> อาจจะไหลลงที่หน้าต่างใครๆหลายๆคนนะครับ วันนี้ก็ โอ้โห แต่ตอน ช่วงลากาซาเข้ามาใหม่ๆนะครับมะพร้าวสองต้นนี้โอ้โหโยกสายหัวอย่างกับฟังเพลงร็อกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยๆครับบรรยากาศแบบนี้ก็ ถ้าใครเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนก็ นอน พักผ่อนฟังเสียงฝนนะครับ มาพักผ่อนฟังเสียงฝนได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามานะครับ แต่ถ้าวันพรุ่งนี้ อากาศดีหน่อยนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมี คอนเสิร์ตหมอลำด้วยนะวันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะได้ไป พาเพื่อนๆนะครับ ไปดูหมอลำนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ พาเพื่อนๆไปดูหมอลำจะมีหมอลำงานบุญอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับ ไลฟ์สดครั้งก่อนก็เป็นบุญมหาสังฆทานนะครับมหาสังฆทานก็ พาเพื่อนๆไปทำบุญด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมกันนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็ถือว่า โอ้ผู้คนมาเยอะมากมายนะครับ มากมายเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป มาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศครับ <laughs> วันฝนตกครับไปไหนไม่ได้นะครับ นอนดูน้ำฝนครับน้ำฝนกำลัง ไหล ไปที่ต้น มะละกอครับนี่ครับมะละกอที่เราปลูกไว้ข้างบ้านครับ มะละกอก็ เป็นพันธุ์ที่มะละกอเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบครับ ไม่ค่อยชอบฝน น้องฝนเขา น้องฝนเขา นะครับ เป็นพืชที่เขาไม่ค่อยชอบ น้ำฝนนะครับ เพราะว่า เวลาปลูกก็ควรจะทำยกร่องขึ้นมาไม่ให้น้ำขังที่รากครับ เพราะว่า มะละกอเวลาโดนน้ำไปเยอะๆก็จะทำให้รากเขาเน่าได้นะครับ ตกมาอีกหนึ่งรอบแล้วครับ เริ่มแรงมาครับ ก้อนเมฆก็หลั่งไหล ไหลเย็นไหลดีครับ ก้อนเมฆ นี่เมื่อพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ก็เป็นการไลฟ์สดเก็บเวลานะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับถือว่า ยัง เป็นมือใหม่ครับ เข้ามาในวงการ YouTube อยู่นะครับ ก็หวังว่า จะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆนะครับ ที่ ผ่านเข้ามานะครับ บ้านเพื่อนเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝนตกกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ที่อำนาจเจริญเราก็ ตกครับ ตก แต่ก็ ไม่ถึงขั้นแรงมากนะครับ แต่ก้อนเมฆก็ เต็มพื้นที่ครับนะครับ เห็น วันนี้ไม่เห็นแสงแดดนะครับ วันนี้ไม่เห็นแสงแดดครับ เพราะว่าเมฆเขากระจายตัว ครอบคลุมเต็มพื้นที่เลยนะครับ เพื่อนๆอยู่เขตบริเวณไหนบ้างนะครับ ฝนตกกันหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่า เย็นชุ่มฉ่ำครับใครที่ได้พักผ่อนในวันเสาร์ก็ สบายเลยครับนอนฟังเสียงฝนนะครับวันนี้นะครับถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับ ตอนเย็นน่าจะตกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ในช่วงสักประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ เป็นเวลาที่ร่องมรสุมเขา ทำงานนะครับเขาก็จะตกอย่างแรงครับช่วงนั้นนะครับ แล้วก็จะมาอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงประมาณสักตี 2นะครับตี 2ตี 3นะครับก็จะตกอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับขอบคุณที่ ให้เวลาให้ความสนใจนะครับ วันพรุ่งนี้ถ้าอากาศดีก็จะพาเพื่อนๆไป ดูมหรสพหมอรำครับพาไป เพื่อนๆไป เต้นกันหน้าเวทีหมอลำนะครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ฝนตกครับไปไหนไม่ได้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาครับ ใจจริงว่าจะไลฟ์สดร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่า อุปกรณ์จะมีครบหรือเปล่า <laughs> ต้องไปหาไมโครโฟนก่อนครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นอย่างไรก็บอกได้นะครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นอย่างไรบอกได้นะครับ อันนี้มะพร้าวต้นนี้สู้ชีวิตมาหลากหลายฤดูฝนแล้วนะครับ ล่าสุดผ่านไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้วครับลากาซามานะครับก็โอ้โห โอนเอ็นโยกซ้ายโยกขวาครับ นึกว่าจะไม่รอดนะครับแต่ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีครับนะครับก็วันนี้ก็ลากาซาสลายตัวแล้วนะครับทางตอนบนของประเทศลาวนะครับกลายเป็นหย่อมความอากาศ หย่อมความกดอากาศเฉยๆนะครับแต่ก็อิทธิพลเขาก็รุนแรงครับเขาเป็นพายุที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดนะครับของปีนี้เลยนะครับใหญ่ที่สุดนะครับ ลากาซานะครับ พายุลูกที่18นะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งที่จะเข้าไทยนะครับนั่นก็คือพายุ ไต้ฝุ่นบัวลอยครับพายุลูกที่20นะครับ20เป็นพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับความเร็วของพายุก็จะมีแบ่งออกเป็น5ระดับครับนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วที่จุดศูนย์กลางของเขานะครับการจะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับก็เริ่มมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ แล้วก็จะเป็นพายุ depression นะครับแล้วก็จะมาเป็นพายุโซนร้อนนะครับหมุนเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับก็จะมี ระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ4และระดับรุนแรงสุดก็คือ พายุไต้ฝุ่นระดับ5นะครับระดับ5นะครับ นี่คือ ลักษณะของพายุครับที่เราเจอก็ลากาซาก็อยู่ประมาณ ระดับ2หรือ3นะครับประมาณนี้นะครับเกือบถึงระดับ5นะครับ ที่ประเทศไทยเจอก็ประมาณระดับ5ก็ พายุไต้ฝุ่นเกครับระดับ5นะครับ แล้วก็รอครับวันนี้ขึ้นฝั่งแล้วครับสำหรับ พายุไต้ฝุ่นลูกที่20ครับเป็นพายุลูกที่20นะครับ นั่นก็คือพายุไต้ฝุ่นบัวลอยครับตอนนี้เป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ1นะครับระดับ1กำลัง ขึ้นฝั่งที่เวียดนามครับตอนนี้เขาก็ดูว่าทิศทางของพายุนั้นก็ยังอาจจะมีการเคลื่อนที่ได้อาจจะขึ้นไปทางเวียดนามเหนือหรือจะเข้าสู่ตรงเวียดนามกลางนะครับถ้าเข้าสู่ตรงเวียดนามกลางนั้นก็ ความเสียหายก็จะเป็นวงกว้างครับนะครับทั้งฝนทั้ง มวลน้ำก็จะเยอะนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปทางเวียดนามเหนือนะครับหรือลาวตอนบนแถบนั้นก็จะเป็นแถบภูเขาครับก็จะ ลดกำลังของพายุได้นะครับแต่ถ้าเข้ามาทางเวียดนามกลางก็ เข้าสู่ลาวตอนกลางแล้วก็วิ่งเข้าสู่ไทยก็จะ ปริมาณฝนก็จะเยอะแล้วก็จะมีฝนตกเป็นวงกว้าง กว่าที่จะขึ้นไปที่อ่าวตังเกียแล้วก็ขึ้นไปที่ทางเวียดนามบนแล้วก็ทาง ลาวตอนบนนะครับตอนนี้ก็เหมือนกับลากาซาครับที่เขา ผ่านไปนะครับเขาขึ้นไปที่ทางเวียดนามตอนบนครับเข้าสู่ลาวตอนบนแล้วก็สลายตัวที่นั่นนะครับส่วนใหญ่พายุ ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับที่มาส่วนใหญ่ก็จะ กำลังแรงๆก็จะไปสลายตัวที่นั่นนะครับเหมือนกับว่า เป็นเขตให้พายุเขาสลายตัวนะครับพื้นที่ของเวียดนามตอนบนและลาวตอนบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทือกเขาและภูเขาสูงครับ เหมาะแก่การให้พายุเขาได้สลายตัวที่นั่นนะครับ แต่ก็จะมีบ้างนะครับในบางปีที่พายุ ไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะมาที่ เวียดนามตอนกลางแล้วเข้าสู่ลาวตอนกลางและวิ่งตรงเข้าสู่ไทยนะครับก็ในปีนึงก็จะมี 2-3 ลูกครับที่มา แบบลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ร่องมรสุมก็ยังพาดผ่าน ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเรานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ บรรยากาศ ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงก็ เป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็ ลองทดสอบครับเพราะว่าฝนตกไปไหนไม่ได้ครับนะครับขอบคุณมากๆครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ก็ ตั้งแต่เช้านะครับมาจนถึงเที่ยงครับฝนก็โปรยลงมาวันนี้หาแสงแดดไม่ได้ครับ <laughs> เป็น ยากหน่อยสำหรับผู้ที่ซักผ้าและตากผ้านะครับ บรรยากาศฝนตกช่วง เที่ยงพอดีครับของทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แต่ว่าก้อนเมฆก็โอ้โหเยอะเลยนะครับเยอะ เมฆก้อนใหญ่ก็ยังจะมาอยู่นะครับยังมีเมฆก้อนใหญ่ ขนาดใหญ่มากนะครับกำลังโผล่ขึ้นมาอีกนะน่าที่จะ ตกเร็วขึ้นนะครับจะตกขึ้นนะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับ ในช่วงบ่ายนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับคงจะ รบกวนเวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ